ครับสวัสดีครับวันนี้หัวหงอกติดดินนะครับ เข้ามาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยตั้งอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับผม ครับเดี๋ยวเข้าไป ในศูนย์ หน่อยนะครับมาตามหาเพื่อนนะครับรุ่นพี่ ท่านปฏิบัติงานอยู่ที่นี่นะครับมาตามหาท่านนะครับ ครับผมมานั่งตรงฐานเรียนรู้ ของพ่อนะครับตรงศูนย์ของศูนย์ตรงนี้นะครับก็ได้ความรู้หลายๆอย่าง เดี๋ยวก็จะ ขอเดินทาง เข้าไปพบกับ ท่านหน่อยนะครับไปตามหาคุณอำนวยนะครับว่าท่านทำอะไรอยู่ นะครับ ครับตอนนี้หัวงอกติดดินนะครับ มาในฐานการเรียนรู้ ของ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กครับเข้ามาแล้วนะครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับมาชมฐานกสิกรรม เป็นโอกาสดี นะครับมาพบเจ้าหน้าที่พอดีเลย นะครับท่านเป็นนักการเกษตร นะครับ ที่ทำกสิกรรมอยู่นะครับ คุณอำนวยขออนุญาตครับผม คุณอำนวยสกุลทองนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่นะครับขออนุญาตอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ครับผม เมื่อกี้กำลังห่มดินอยู่ครับก็เป็น กิจวัตรที่ ทำได้อยู่เรื่อยๆนะครับ พอเราจะปลูกต้นไม้ใหม่
อ๋อ
ในที่ที่มันแห้งแล้งกันดารแล้วก็พื้นที่เป็นดินลูกรัง นะครับเราก็ จะเอาวิธีการนี้นะครับสร้าง ชีวิตในดินนะให้ต้นไม้เจริญเติบโตดี นะเป็นการเลี้ยงดินนะ ก็
ทำไมเราต้องห่มดินอาจารย์มันดินมันเป็นยังไงเราถึงห่มมันครับ
ปกติถ้าธรรมชาติอ่ะ ในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลเนี่ยใบไม้มันจะร่วงลงมาห่ม
อ๋อนี่ช่วงผลิใบเนาะ
นะครับ แต่ บริเวณไหนที่ เรา จะทำการเพาะปลูกใหม่ๆเนี่ยถ้าหน้าดินมันถูกเปิดนะครับ ดินมันก็จะไม่สมบูรณ์ไม่มีจุลินทรีย์ไม่มีความชื้น นะการห่มดินแล้วก็เพื่อที่จะเลี้ยงดิน ให้มีจุลินทรีย์ นะครับ
อ๋อค่อนข้างกันดารเนาะ
ครับ
สถานที่แห่งนี้ค่อนข้างกันดาร
ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นที่เปิดใหม่
อ๋อที่เปิดใหม่สภาพหน้าดินเป็นไงอาจารย์ดู
ครับ
ขอดูหน่อยนะครับตอนนี้
ที่เห็นนะถ้าขุดลึกลงไปนะก็จะเป็นดินลูกรัง
อ๋อเป็นดินภูเขาประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
หรือไม่ถึงกับลึกมากอ่ะพอขุดไป สัก 2-3 จึกเนี่ยก็จะเจอเห็นลูกรัง
อ๋อตอนนี้เรากำลังจะทำการปรับปรุงดินเนาะ
ครับ
ปรับปรุงดินกัน
ปรุงดินให้ดินมีชีวิตแล้วก็ต้นไม้เจริญเติบโตดี
เนาะ เดี๋ยวขอความรู้อาจารย์สักหน่อยเนาะ
ครับ
อ๋อนี่อาจารย์เขียนอะไรไว้นะครับเนี่ยเป็นฐานตรงนี้ อ๋อ
ก็เป็นคำพูดของในหลวงรัชกาลที่9นะ
อ๋อ
คือตรงเนี้ย เป็นดินลูกรังนะครับในหลวง
อ๋อ
ท่านพูดไว้นะว่าที่จริงอ่ะดินลูกรังอ่ะก็มีแร่ธาตุนะแต่ที่ต้นไม้มันไม่โต เพราะว่าไม่มีจุลินทรีย์
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องมาเลี้ยงจุลินทรีย์โดยการห่มดิน
อ้าวไหนอาจารย์
นะครับ นี่จะไม่แค่เลี้ยงจุลินทรีย์นะแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
เห็นอาจารย์หอบหอบโยนโยนอยู่อาจารย์ทำอะไรเนี่ย
ก็เนี่ยแหละครับคือการเลี้ยงดิน
หาผ้าห่มใช่ไหมครับ
ครับ ถ้า
ผ้าห่มอาจารย์ใช้อะไรผลพลอยได้
เอาแกลบก็ได้นะเอาไม้เอาวัสดุธรรมชาติ
เอ้า ผลพลอยได้จากการเกษตรเนาะ
ห่มลงไป
สิ่งที่ย่อยสลายได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับห่มลงไป
โอ้ใบไม้เศษเหลือต่างๆนั่นนะ
ห่มให้หนาๆนะครับ
อาจารย์นี่หญ้าได้มาจากไหนครับเนี่ย
ก็เป็นหญ้าที่เขาตัดทิ้งสนามกว้างๆนะครับ
ดูแลสวนใช่ไหมครับ
ครับตัดทิ้งถ้าเราต้องการให้ดินตรงไหนดี
อ๋อ เป็น
หรือเป็นพื้นที่เปิดใหม่เนี่ย
อ๋อ
ที่ถูก เปลือยดินนะเช่นการไถพรวนหรือตรงไหนที่มีการกัดเซาะ
อ๋อ
เป็นที่รกร้าง แห้งๆแล้งๆแล้วก็
ครับ
เนี่ยไปห่มดินนะครับ ก็ห่มให้หนาๆไปเลยนะครับห่มให้หนาๆสักถึงหัวเข่าเลยก็ได้
วางทิ้งไว้อย่างนี้แหละ โอ้
นะครับ
หนาเท่าไหร่ยิ่งดี
ก็ประมาณหัวเข่า
ครับผม
นะครับ ผมประมาณนี้แล้วก็ สักพักหนึ่งเขาก็จะ ยุบตัวลงเหลือประมาณสักฝ่ามือหนึ่ง
อ๋อครับ
นะครับก็จะยุบตัวโดย ถูกน้ำฝน ถูกย่อยสลายโดยข้างล่างนะครับก็เดี๋ยวจุลินทรีย์ก็จะมาอยู่
อ๋อ
จุลินทรีย์มีแมลงต่างๆ
ความดีปลูกความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ที่บนแผ่นดินหั หัวใจ ของเรา ยืนอยู่ตรงนี้ที่ตรงพื้นดิน คือถิ่นทำกินพักกาย ไรตึกรับฟ้ารถราวุ่นวาย อากาศแสนสบาย ชื่นใจ
ครับเข้ามาบรรยากาศดีมากเลยครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย ช่วงนี้พายุฤดูร้อนกำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ครับนักการเกษตรอำนวยสกุลทองนะครับ อาจารย์ คำว่าห่มดินเนี่ยอาจารย์ขอสรุปหน่อยนะครับ
ครับ ห่มดินนะก็เป็นคำที่ ชาวต่างชาติก็รู้นะ ฝรั่งจีนเวียดนามก็รู้นะว่าการห่มดินก็จะทำให้เกิดความร้อนชื้น นะครับความร้อนชื้นก็จะทำให้จุลินทรีย์แตกตัว เกิดเป็นดินที่มีชีวิตนะนอกจากมีจุลินทรีย์มี นอกนั้นก็มีไส้เดือนมีแมลงแกลบแมลงต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะอยู่กับดินนะก็จะช่วยพรวนดินแล้วก็ช่วย ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เป็นธาตุอาหาร เป็นสารละลายอยู่ในดินนะเมื่อมีความชื้นนะพืชก็ดูด ไปใช้ในรูปสารละลายได้นะครับนั่นคือเราก็ต้องห่มดินนะครับ ก็ให้เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ให้มีฮิวมัสนะครับช่วยเก็บความชื้น นะเน่าเปื่อยก็เป็นอาหารของสัตว์หน้าดินอย่างที่ว่านะแล้วก็ สัตว์หน้าดินแม้แต่ไส้เดือนเนี่ยนะครับแล้วก็ เลี้ยงกับพื้นดินเงี้ยนะครับไม่ต้องไปเลี้ยงในถาดก็ได้ นะเพื่อให้เขาถ่ายมูลออกมาแล้วก็ช่วยพรวนดิน เราเรียกว่าการทำกสิกรรมธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์นั่นแหละ นะครับห่มขนาดไหนก็ ห่มทั้งหมดเลยนะครับทั้งป่าก็คือ โดยหลักก็คือเราก็อยากให้ไฟไหม้ป่าใบไม้ที่ร่วงทับกันลงมาเนี่ยนะครับ ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็จะช่วยห่มดินโดยธรรมชาติ นะเพราะนั้นก็คือเราก็จะสร้างป่าตามศาสตร์พระราชาด้วยการห่มดินนะครับ
อ๋ออาจารย์อันนี้ เรา ลดมลพิษได้ลดความลดโลกร้อนได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นจุดหนึ่ง
เราก็จะไม่เผา
ไม่เผา
ไม่เผาหญ้าไม่ฆ่าหญ้า
อ๋อ อันนี้ก็
แล้วก็นำหญ้านำใบไม้นำวัสดุการเกษตรมาใช้
เราได้
นะครับ
นะครับ
ครับ
ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะครับเป็นแนวคิดหนึ่ง ที่นักการเกษตรคุณอำนวยสกุลทองนะครับถือว่าเป็นโอกาสดี
ครับก็ขอบคุณนะครับหมอสมทรง
นะฮะ เป็น แนวความคิดหนึ่งนะครับเป็นไอเดียหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยกันลดโลกร้อนนะครับหัวงอกติดดินก็ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับได้มาถ่ายทอดกันนะครับมาพบสิ่งดีๆ
ครับ
นะครับ เป็นกระบอกเสียงนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เอาจุดนี้ ไปแพร่กระจายข่าว
ครับก็
นะครับครูอำนวยนะครับ
ช่วยกันทำนะครับ ให้ดินมีชีวิตนะครับโดยเราอยู่กับดินกับ หญ้านะครับนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับอย่าเผาอย่าทำลาย ครับก็ ขอให้ติดตามเรื่องราวต่างๆที่เป็นศาสตร์ของในหลวงนะครับมีอยู่ประมาณสัก40ศาสตร์หรือ40วิชา นะครับในช่องหัวงอกติดดินในตอนต่อๆไปอีกได้นะครับขอบคุณมาก
ก็ ขอ นะครับอยากสนใจนะครับอยากจะมาศึกษากับแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับไปในนำใช้ในชีวิตประจำวันก็ขอเรียนทราบเบอร์ของ คุณอำนวยหน่อยครับ
ครับถ้าติดต่ออย่างเป็นทางการก็ที่ ฝ่ายท่องเที่ยวเชิงเกษตรฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะครับอสค.อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี นะครับส่วนเบอร์ผมก็ 0813904208 ครับก็มาเรียนรู้กันนะมี การเรียนรู้ เพื่อเป็นหลักสูตร1วันได้นะครับ ก็จะมีฐาน ที่ บังคับให้เรียนแล้วก็มีฐานเลือกตามความเหมาะสม ถือว่ามาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา1วันก็ได้หรือจะมาทำหลักสูตรร่วมกัน2วัน3วัน3วัน2คืนอะไรนี้ก็ได้นะครับ
ครับฝากไว้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ